แม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็ได้มีการนำรวมพลังมวลชนปล่อยลูกโป่งขาวก้าวสู่รอมฎอนสันติสุขย้ำมาตรการรักษาความปลอดภัยพร้อมเชิญชวนทุกคนรวมแต่งกายแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นค่ะ ที่เห็นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะคะก็จะมีกลุ่มพลังมวลชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นส่วนราชการตลอดจนประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าสามร้อยคนรวมกันปล่อยลูกโป่งสีขาวพร้อมแสดงป้ายปฏิเสธความรุนแรงขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยมีพลโทสันติสตุงกนาบแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซเป็นประธานแล้วก็เปิดกิจกรรมเส้นทางสู่รอมฎอนสันติสุขต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พร้อมกันนี้แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ยังมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคอย่างเช่นอินทผลัมเครื่องดื่มหรือน้ำหวานที่ใช้ในการละศีลอดให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
พลโทสันติสกุลตนักแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซนะคะก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะแสดงถึงเจตนารมณ์รวมกันในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่และก็เพื่อให้พี่น้องได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างมุ่งมั่นครบถ้วนและก็สมบูรณ์ซึ่งที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการปฏิเสธความรุนแรงพร้อมทั้งเชิญชวนให้ทุกคนค่ะรวมกันแต่งกายชุดท้องถิ่นแสดงอัตลักษณ์สร้างสีสันให้ในห้วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะด้านนางพาติเมาะสะดียามูรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวค่ะว่าขอให้เดือนอันประเสริฐมีแต่ความสงบสันติอย่างยั่งยืนโดยฝ่ายปกครองได้ร่วมกันสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะคะทางทหารตำรวจในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะที่มีพี่น้องประชาชนทั้งผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะรวมแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของการอยากจะให้เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งประเสริฐแล้วก็มีความสันติสุขในพื้นที่นั่นเองค่ะ